สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดภาพล่าสุดอดีตนางแบบดัง ติ๋ม เพ็ญพร อยู่คนเดียวไร้เงินป่วยหลายโรค ผอมเหลือแต่กระดูก เคยมีข่าวว่าป่วยสู้ผอมมาตั้งแต่ปี 2557 สำหรับอดีตนางแบบดังในอดีต อย่างติ๋ม เพ็ญพร ไพฑูรย์ ล่าสุดในเพจบินบรรลือฤทธิ์ก็ได้เดินทางไปพบเจ้าตัว พร้อมกับนำเรื่องราวของเธอมาเปิดเผยอีกครั้ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าอดีตนางแบบชื่อดังนั้นยิ่งดูทรุดโทรมผอมลงไปมาก จากน้ำหนัก 46 กิโลกรัม ก็ลดลงมาเหลือ 26 กิโลกรัม ขณะที่อาการของโรคไทรอยด์และถุงลมโป่งพองก็ยิ่งหนักขึ้น โดยอาศัยอยู่ในห้องเช่าคนเดียว มีคนสงสารคอยช่วยเหลือทั้งส่งข้าวส่งน้ำจ่ายค่าห้องให้ โดยทางเพจบินบรรลือฤทธิ์ก็ได้โพสต์ว่า ชีวิตนี้มีขึ้นมีลง ปลงได้ก็จบ สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ผมได้เข้าไปเยี่ยมพี่ติ๋มหรือพี่ติ๋ม เพ็ญพร ไพฑูรย์ อายุ 67 ปี เป็นนางแบบอาชีพ ยุคสมัย 2525 ผมได้มีโอกาสเคยร่วมงานกับพี่ติ๋มในการเดินแบบและถ่ายหนังสือแฟชั่น เวลาผันเปลี่ยนเนิ่นนานชีวิตเราก็ย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ผมมาเล่นหนังพี่ติ๋มก็ยังคงเดินแบบและถ่ายหนังสือแฟชั่น ถ้านับเดือนนับปีก็คงจะ 40 ปีเห็นจะได้ที่ผมไม่มีโอกาสได้เจอกับพี่ติ๋มเลย เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับพี่ติ๋ม แต่เป็นการพูดคุยแบบไม่ปกติ เพราะวินาทีแรกที่เห็นพี่ติ๋ม คือไม่มีเค้าเหลือความเป็นเพ็ญพรไพฑูรย์อยู่เลยจริงๆ คิดว่าเป็นคนแก่ที่ผอมโซ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ไม้เสียบผีนี่แหละครับ จากน้ำหนัก 46 เหลือ 26 ลองดูภาพที่ผมให้ดูนะครับวันนี้ที่ผมลงภาพก็ไม่มีเจตนาที่จะเอาความน่ากลัว หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ติ๋มมาประจาน ผมได้พูดคุยและขออนุญาตแล้ว พี่ติ๋มก็ยินยอมและเข้าใจดี ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนครับ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องอดทนและต้องต่อสู้ อย่ายอมแพ้ พี่ติ๋มบอกว่าพี่เป็นไทรอยด์และเป็นถุงลมโป่งพอง เพราะตอนทำงานพี่สูบบุหรี่จัดมาก ยังมีอีกหลายโรคแต่พี่ก็สู้ พี่สวดมนต์ พี่มีสติ วันนี้ที่พี่เป็นแบบนี้เพราะโควิด พี่ไม่สามารถออกไปโรงพยาบาลได้ ผมพี่ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าไม่ได้สระมา2 เดือนแล้ว น้ำก็ไม่ได้อาบ พี่อยู่คนเดียว มีเพื่อนคอยช่วยเหลือบ้าง ถึงเวลาเขาก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้ ค่าห้องก็มีคนจ่ายให้ คนสงสารพี่เพราะพี่ไม่มีงานไม่มีเงิน เคยเพ้นสีวาดภาพขายได้ แต่เดี๋ยวนี้พี่ทำไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ถ้ารักษาก็ต้องเอาหมอมาที่ห้องพี่เลย ให้น้ำเกลือ ฉีดยา พี่ได้หมดเลย แต่พี่ไม่มีเงินนะ พร้อมกับหัวเราะ เดี๋ยวทุกอย่างที่พี่ต้องการก็จะมาทำให้พี่ทุกอย่าง ทั้งตัดผมอาบน้ำ ซักผ้า รักษาตามโรคที่พี่เป็นครับ บินบรรลือฤทธิ์กล่าว ผมบอกกับพี่ติ๋มไปอย่างน้อยก็ช่วยเหลือเบื้องต้นคือการให้กำลังใจและปัจจัย ผมมอบให้พี่ติ๋มไปเมื่อวาน 20,000 บาท ดร.ไก่มัทนาปวีสารคุณมนตรี เห็นจากผมไลฟ์สดก็โอนมาช่วยเหลืออีก 20,000 บาท ถ้าเพื่อนๆอยากช่วยเหลือก็โอนให้พี่ติ๋มได้เลยครับ เพราะค่ารักษาผมคิดว่าน่าจะตกอยู่อาทิตย์ละ 3,000 บาท โดยชื่อบัญชีนางสาวเพ็ญพรไพฑูรย์ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 134-714-2273 ออมทรัพย์ กราบขอบคุณที่ช่วยเหลือครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ